ไม่เต้นเลยเว้ย ยกหัวเร็ว มองคน
เมื่อกี้เต้นแบบโยกแบบว่าสุดฤทธิ์สุดสุดสุดฤทธิ์สุดเวียง หล่อเลยชุดหล่อเลย เดี๋ยวนี้ชอบเต้นนะชอบโยกโยกโยกตามเพลงอะ
อืม เลือดพ่อแรงมาก เออฉันอยากจะถ่ายรูปที่แบบว่าถ่ายอยู่ปะ ฉันอยากจะถ่ายรูปไอ้เนี่ยอะไรอะสติ๊กที่ติด <laughs> ของฝากได้ดี เอาไหมพี่แม็ก ให้พี่แม็กซื้อของฝากเดดีครับผม มันติดอะมันติดหนูอะ
เต้นอีกสิเอาเอาหลอกให้ล่อล่อให้เต้นพาเต้นอีกดิ
อือหือ
เมื่อกี้เต้นโคตรห่า
พี่แม็กมันเลอะเสื้อแบบนี้อะ เนี่ย
ไม่ละถูกใจถูกใจจะเต้นอย่างนี้
มองแต่ผู้ชายคนนั้นอะ
พี่แม็กครับ แม็กเซลแม็กเซล